รถผู้บริหารตัวท็อปคันนี้เข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ภายในเบาะหนังสีดำสวยๆตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขา ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย option จัดเต็มให้แน่นอนชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลย รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย กว่าคันกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้พิงอยู่ในส่วนของโซนรถเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าใครที่มองหารถเข้าใหม่ไว้ใช้งานรถสไตล์ผู้บริหารตัวท็อปราคาถูกวันนี้นะคะ พิงมาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูเลย คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ เข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานผ่อนเพียงแค่ หมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็น Toyota Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็นตัว Minor Change มาให้อีกด้วยนะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุด ห้าเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจต้องรีบเลยนะคะ มีเซลล์ทั้งหมด สี่สิบ คนนะคะ จ้องที่จะดูรถคันนี้อยู่ บอกเลยว่าราคาตัวท็อปถือว่าถูกมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางศูนย์โตต้านะคะ ไฟหน้าทั้งสองดวงมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ และก็มีไฟ daytime running light แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้าง ระบบเซ็นเซอร์นะคะ ติดอยู่ตรงด้านหน้าอีกสองจุดมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กสีเทาสวยๆมาให้แบบนี้เลย แม็กขอบ สิบแปด นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ยางปีใหม่ไปใช้งานกันเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวเซ็ตเบาะให้นะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทากระจกแท้เดิมจากโรงงานมาพร้อมกับตัวสัญญาณกันขโมยยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าปุ่มเปิดถังน้ำมันนะคะ ปุ่ม ปุ่ม push start มีมาให้ครบเลย พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีน้ำตาลนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมาพร้อมกับซันรูฟให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลย เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ รู้สึกว่าอยู่จะอยู่ประมาณแสนห้าถ้าจำไม่ผิดนะ อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงมาพร้อมกับ cruise control ให้อีกด้วยนะคะ หน้าจอ touchscreen นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ตัว P คือเบรกมือไฟฟ้า มาพร้อมกับกุญแจสำรองแล้วก็ตัวจริงมีมาให้ ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลย นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวควบคุมในส่วนของตัว อ่าซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าที่อยู่ด้านบนมาให้นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปนะเขามีซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กระจกตัวนี้ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้ นะคะ คุณลูกค้า option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะเจ็ดแสน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำมาให้แล้วก็ติดแอร์มาให้แอร์หลังมาให้อีกด้วย option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้แน่นอนพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอนะคะ ตัวนี้นะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ปรับเบาะ ปรับไฟฟ้ามีมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ แล้วก็ ม่านบังแดดมีมาให้ ม่านไฟฟ้ามีมาให้ครบเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้ ในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบสี่ แม็กขอบ สิบแปด แม็กสีเทาแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดอยู่ตรงด้านหลังมาให้ตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้นะคะ กระจกไร้ฝ้ามีมาให้ พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะ คุณลูกค้ายางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะมีมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานเดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้นะคะ ในส่วนของ คู่มือต่างๆครบเลยถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพิงแถมถาดรองให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าครบๆติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยสีดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะในส่วนของยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่ง ยางปี สองพันยี่สิบสาม ยางปี สองพันยี่สิบสี่ แม็กขอบ สิบห้า นะคะแม็กแท้เดิมจากโรงงานมือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน สำหรับคันนี้นะใครที่ สนใจรถสไตล์ผู้บริหาร รถเดิมแนะนำเลย เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะคู่มือต่างๆมีมาให้ครบเลยสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้สติกเกอร์มอกนะคะแผ่นเพจเช็คจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะใครที่มองหารถเข้าใหม่ไว้ใช้งานนะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Camry สองจุด ห้า จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ตัวโฉมใหม่มาให้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะคะผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะสังเกตได้จากโช้คเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะชุดไฟหน้าของแท้คานเดิมตรงแท้จากโรงงานหม้อน้ำชุดไฟหน้าของแท้รอยเม็ดอาร์ตต่างๆคันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้า ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะตัวโช้คของเขาก็เดิมๆตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา รอยเม็ดอาร์ต แผ่นกันร้อนนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะไม่มีการ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเศษสีก็ไม่นะคะมีเล่มทุกคันนะคะแล้วก็มีวารันตีหลังการขายให้อีกสามสิบวันนะคะมีการตรวจรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะคะสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจนะคะรถสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งาน บอกเลยว่าคันนี้ตัวรถโครงสร้างเดิมๆนะคะคุณลูกค้าพิงรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดให้แน่นอนนะคะแล้วก็คันนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะแค่สปาในส่วนของการเช็ดล้างให้กับคุณลูกค้าเฉยๆนะคะได้เป็น Toyota Corolla Toyota Camry สองจุดห้า ตัว G นะคะได้เป็นตัวท็อปเป็นเครื่อง สองจุดห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะ กับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถขอรายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ นะคะ ขอแค่รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดนะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้นะคะ ขอแค่มีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ต่างจังหวัดออกได้เรามีรถสไลด์ส่งให้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาด่วนเลย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ